มือถือสเปคแรงอีกหนึ่งรุ่นจากทางค่ายของ Xiaomi ผ่านการรับรองจาก กสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือ Xiaomi 15T Pro ครับ ที่รีแบรนด์มาจาก Xiaomi K แปดสิบ Ultra ครับ เป็นข่าวดีให้แฟนๆของ Xiaomi ครับ เพราะว่าตอนนี้ Xiaomi 15T Pro ครับ ได้ผ่านการรับรองจาก กสทช บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยใช้โมเดลเลขเป็น สองห้าศูนย์หก บี พี เอ็น หกแปด จี ครับ Xiaomi 15T Pro ที่มีผลการทดสอบจาก Geekbench นะครับ สามารถทำคะแนน Single Core นะครับได้ถึง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คะแนนกันเลยทีเดียวครับ ส่วน Multi Core เนี่ยถึง สี่พันเก้า คะแนนกันเลยทีเดียวครับส่วนสเปคที่หลุดออกมานะครับระบุว่า Xiaomi 15T Pro นะครับจะเลือกใช้ชิปเซ็ตจากค่าย MediaTek ครับซึ่งมันทำให้สอดคล้องกับข่าวที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับว่าจะต่อยอดมาจากรุ่นของ Redmi K แปดสิบ Ultra ครับที่เปิดตัวในประเทศจีนช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับที่ใช้ชิปเซ็ตอย่าง MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสเปคก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยจากที่มีข่าวลือนะครับจะปรับจาก เจ็ดพันสี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์ในรุ่นของ เค แปดสิบ Ultra เนี่ยมาเป็น ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ในรุ่นของ Xiaomi 15T Pro ครับ แล้วก็รองรับชาร์จไวถึง เก้าสิบ วัตต์ด้วย แล้วก็จะมีให้เลือกหมด สาม ความจุด้วยกันครับ จะมี สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ครับ ส่วนแรมเนี่ยจะมีขนาดเดียวเลยคือ สิบสอง กิกะไบต์ครับ แล้วก็ถ้าดูจากไทม์ไลน์นะครับ Xiaomi สิบสี่ ที Series เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงของเดือนกันยายนปีที่แล้วใช่ไหมครับ นี่ก็จะกันยายนของปีนี้แล้ว คิดว่า สิบห้า ที Series เนี่ยเปิดตัวในช่วงกันยายนแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะได้สมาร์ทโฟนในราคาที่คุ้มค่าสเปคแรงๆเนี่ย สิบห้า ที Series ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับสำหรับวันนี้ครับผม SpecIT ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ